ฝรั่งตะลุยชิมซอยจุ๊กลางทุ่งนา เมื่อรสชาติและบรรยากาศสร้างประสบการณ์สุดพิเศษ แดดอ่อนๆยามบ่ายลมโชยพัดผ่านทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตา ฝรั่งหนุ่มนั่งปิกนิกบนเสื่อเล็กๆที่ชาวบ้านใจดีปูให้ ใบหน้าของเขาฉายแววตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจ เพราะวันนี้ไม่ใช่มื้อธรรมดาแต่มันคือซอยจุ๊เมนูเนื้อดิบที่เขาไม่เคยลิ้มลองมาก่อน ตรงหน้าของเขามีถาดเนื้อวางอยู่เนื้อสดสีแดงสวยถูกหั่นเป็นชิ้นบางๆ เคียงข้างไปด้วยน้ำจิ้มแจ่วสุดแซ่บที่ส่งกลิ่นหอมเตะจมูก พริกป่นข้าวคั่วน้ำปลามะนาวและสมุนไพรทุกอย่างรวมตัวกันเป็นซอสที่ดูเผ็ดร้อนและจัดจ้าน ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติเขาหยิบเนื้อจุ่มน้ำจิ้มแล้วค่อยๆนำเข้าปาก ว้าว เขาอุทานออกมาทันทีรสชาติของเนื้อที่หวานฉ่ำบวกกับน้ำจิ้มรสเข้มข้น มันช่างลงตัวเสียจริงเคี้ยวไปพลางฟังเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งนา มองดูวัวที่กำลังกินหญ้าความรู้สึกนี้มันเรียบง่ายแต่กลับให้ความสุขได้อย่างประหลาด วันถัดมาเขาต้องไปกินข้าวต้มในห้างหรูแห่งหนึ่งบรรยากาศแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โต๊ะสะอาดสะอ้านพนักงานเสิร์ฟอาหารพร้อมรอยยิ้มแต่เมื่อเขาตักข้าวต้มเข้าปาก ความรู้สึกบางอย่างมันหายไปมันไม่ใช่รสชาติที่ไม่อร่อยแต่มันขาดเสน่ห์ของความเป็นธรรมชาติไปเสียแล้ว อาหารมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรสชาติอย่างเดียวแต่อยู่ที่บรรยากาศด้วย เขาพึมพำกับตัวเองพลางคิดถึงมื้ออาหารกลางทุ่งเมื่อวานนี้ ความอร่อยแบบบ้านๆที่ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าลมเย็นและวิวสวยๆที่อยู่ตรงหน้า คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ผมเคยไปเที่ยวไทยเมื่อปีที่แล้วแต่ยังไม่เคยลองซอยจุ๊เลย อ่านแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังนั่งกินกลางทุ่งนาจริงๆต้องกลับไปลองให้ได้ ความคิดเห็นถัดมา ฟังดูเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งมาก ฉันชอบอาหารไทยเพราะรสชาติที่เข้มข้นและเผ็ดจัดจ้านอ่านแล้วรู้สึกเหมือนได้กลิ่นน้ำจิ้มแจ่วเลยทีเดียว ความคิดเห็นถัดมา สุดยอดเลย บ้านผมก็มีเมนูเนื้อดิบเหมือนกันแต่น้ำจิ้มแบบไทยนี่ดูน่าลองมากผมชอบอะไรที่เผ็ดๆอยู่แล้ว ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบที่คุณบอกว่าอาหารไม่ได้ขึ้นอยู่กับรสชาติอย่างเดียวแต่อยู่ที่บรรยากาศด้วยนี่แหละเหตุผลที่ฉันชอบอาหารข้างถนนมากกว่าร้านหรูๆ ความคิดเห็นถัดมา โอ้โหแล้วน้ำลายสอเลยครับ วัฒนธรรมการกินของไทยน่าสนใจมากหวังว่าผมจะมีโอกาสไปลองสักวัน ความคิดเห็นถัดมา ผมไม่เคยกินเนื้อดิบมาก่อนแต่หลังจากอ่านเรื่องนี้แล้วผมอยากลองมาก โดยเฉพาะถ้าได้นั่งกินกลางทุ่งแบบนี้คงเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำแน่ ความคิดเห็นถัดมา ญี่ปุ่นเราก็มีซาชิมิเนื้อดิบเหมือนกันแต่ดูเหมือนซอยจุ๊จะมีเอกลักษณ์ไปอีกแบบต้องลองสักครั้งถ้าได้ไปไทย ความคิดเห็นถัดมา บรรยายได้น่าสนใจมากอ่านแล้วอยากกระโดดขึ้นเครื่องบินไปไทยเดี๋ยวนี้เลย การกินกลางธรรมชาติมันให้ความรู้สึกพิเศษจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ไทยมีอะไรให้ค้นหาเยอะจริงๆ ผมเป็นคนชอบลองอาหารแปลกใหม่นี่ต้องอยู่ในลิสต์ที่ต้องลองแน่นอน ความคิดเห็นถัดมา ผมไม่คิดว่าอาหารจะสร้างความรู้สึกแตกต่างขนาดนี้จนกระทั่งได้อ่านเรื่องนี้มันทำให้ผมเข้าใจว่าทำไมอาหารริมถนนถึงมีเสน่ห์มากกว่าอาหารในร้านหรู ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยไปประเทศไทยมาเมื่อหลายปีก่อนและหลงรักอาหารไทยมาก แต่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีเมนูที่เรียกว่าซอยจุ พอได้อ่านเรื่องราวนี้แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองได้สัมผัสบรรยากาศของท้องนาลมเย็นๆและกลิ่นหอมของน้ำจิ้มแจ่วเลยจริง ฮ่าฮ่า ผมว่ามันคงเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากร้านอาหารในเมืองแน่ ฮ่าฮ่า ตอนนี้ผมอยากกลับไปเที่ยวไทยอีกครั้งเพื่อสัมผัสวัฒนธรรมอาหารไทยแบบดั้งเดิมให้ได้ ความคิดเห็นถัดมา นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินเกี่ยวกับซอยจุและต้องบอกเลยว่ามันฟังดูน่าสนใจมาก ฉันเป็นคนที่ชอบลองอาหารใหม่ๆอยู่แล้ว และอาหารไทยก็เป็นหนึ่งในอาหารที่ฉันโปรดปรานที่สุด ฉันชอบที่คุณเน้นว่าความอร่อยของอาหารไม่ได้อยู่แค่ที่รสชาติ แต่รวมถึงบรรยากาศและประสบการณ์ด้วย ฉันเองก็เคยรู้สึกแบบเดียวกันตอนที่กินสตรีทฟู้ดในกรุงเทพกับตอนกินในร้านอาหารหรูมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมากจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา เมนูนี้ทำให้ผมนึกถึงอาหารพื้นบ้านของเม็กซิโกที่เราใช้เนื้อดิบเหมือนกันอย่างเช่นเซวิชหรือคาเงแพชีแต่สิ่งที่ทำให้ซอยจุดูพิเศษขึ้นมาก็คือซอสแจ่วรสจัดจ้านที่ผสมข้าวคั่วและพริกป่น ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วเลยคิดว่าถ้าได้ลองจิ้มเนื้อกับน้ำจิ้มแบบนี้มันคงสุดยอดมาก และการได้นั่งกินท่ามกลางธรรมชาติก็คงทำให้รสชาติของมันดียิ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบที่คุณพูดถึงเรื่องบรรยากาศของการกินอาหาร เพราะมันเป็นสิ่งที่ฉันให้ความสำคัญมากเช่นกันฉันเคยไปทานอาหารในร้านหรูราคาแพง แต่บางครั้งฉันกลับรู้สึกว่าการได้นั่งกินอาหารข้างถนนหรือในตลาดท้องถิ่นกลับให้ความสุขมากกว่าการได้นั่งท่ามกลางธรรมชาติแล้วลิ้มรสอาหารแบบนี้ มันต้องเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแน่ๆฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้ลองซอยจุและสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นถัดมา ว้าว ผมเป็นคนที่หลงใหลในวัฒนธรรมอาหารของแต่ละประเทศ และหลังจากได้อ่านเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องเดินทางไปไทยให้ได้ ผมเคยลองเนื้อดิบแบบอิตาเลียนที่เรียกว่า คาพอโช แต่ดูเหมือนว่าซอยจุจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างออกไปผมอยากรู้ว่ารสชาติของเนื้อดิบที่จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วจะเป็นอย่างไร และแน่นอนว่าผมอยากลองกินกลางทุ่งนาเพื่อให้ได้สัมผัสประสบการณ์แบบเดียวกับที่คุณเล่า ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นคนที่ไม่เคยลองกินเนื้อดิบมาก่อน และยอมรับเลยว่าตอนแรกผมรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่พอได้อ่านเรื่องราวนี้ความกลัวกลับถูกแทนที่ด้วยความอยากรู้ ผมชอบที่คุณอธิบายถึงรสชาติของมัน และทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้ลิ้มลองเองจริงๆ ผมคิดว่าถ้าได้ลองในบรรยากาศกลางแจ้งแบบนี้ มันคงทำให้ประสบการณ์การกินอาหารสนุกขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ความคิดเห็นถัดมา วัฒนธรรมอาหารของไทยน่าสนใจมาก ที่ญี่ปุ่นเราก็มีเนื้อดิบเหมือนกันอย่างซาชิมิเนื้อวัวหรือยูกิเกะเนื้อดิบหมักซอส แต่สิ่งที่ทำให้ซอยจุดูโดดเด่นก็คือ การใช้น้ำจิ้มรสเผ็ดผมชอบอาหารรสจัดและเผ็ดอยู่แล้วเลยคิดว่านี่คงเป็นเมนูที่ผมน่าจะชอบมาก ถ้ามีโอกาสไปไทยผมต้องลองแน่นอน ความคิดเห็นถัดมา ฉันรู้สึกว่าประสบการณ์การกินอาหารที่คุณเล่าออกมานั้นมีเสน่ห์มาก การได้นั่งกลางแจ้งลมพัดเย็นๆและได้กินอาหารที่อร่อยมันเป็นสิ่งที่ทำให้อาหารมีรสชาติดียิ่งขึ้น ฉันเองก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้ที่บ้านเกิดของฉันในชนบทของสเปนมันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถหาได้จากร้านอาหารในเมืองใหญ่เลยจริงๆ ขอบคุณที่แชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้มันทำให้ฉันอยากไปเที่ยวไทยมากขึ้น ความคิดเห็นถัดมา โอ้โหอ่านแล้วผมรู้สึกเหมือนได้กลิ่นน้ำจิ้มแจ่วโชยมาเลย ผมเป็นคนชอบเดินทางและลองอาหารแปลกใหม่ทุกที่ที่ไปและตอนนี้ผมมีซอยจุอยู่ในลิสต์ของผมเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าการได้กินอาหารที่คนท้องถิ่นนิยมจริงๆมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำความเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆ และซอยจุก็ดูเป็นหนึ่งในเมนูที่สะท้อนวิถีชีวิตของคนไทยได้เป็นอย่างดี ความคิดเห็นถัดมา ผมไม่เคยนึกมาก่อนว่าอาหารกับบรรยากาศจะส่งผลต่อกันได้ขนาดนี้จนได้อ่านเรื่องราวของคุณ ผมเคยมีประสบการณ์ที่คล้ายกันเมื่อตอนที่ผมไปเที่ยวแอฟริกาใต้ผมได้นั่งกินอาหารท้องถิ่นใต้ต้นไม้ใหญ่ฟังเสียงธรรมชาติมันเป็นมื้อที่เรียบง่ายแต่มีความสุขที่สุด อ่านเรื่องของคุณทำให้ผมนึกถึงความรู้สึกนั้นขึ้นมาอีกครั้ง ผมหวังว่าสักวันผมจะได้ไปไทยและสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยไปเที่ยวไทยเมื่อหลายปีก่อนและได้ลองอาหารไทยหลายชนิด แต่ซอยจุนี่เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมมากเลย การได้กินเนื้อดิบที่มีน้ำจิ้มรสจัดจ้านและได้สัมผัสกับบรรยากาศกลางทุ่งนาแบบนี้คงทำให้ประสบการณ์นั้นยิ่งพิเศษขึ้นไปอีก ผมมักจะคิดว่าอาหารดีๆไม่ได้อยู่แค่รสชาติแต่มันรวมถึงสถานที่และบรรยากาศด้วย ถ้ามีโอกาสผมต้องกลับไปลองซอยจุในไทยให้ได้ ความคิดเห็นถัดมา อ่านแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองได้ไปอยู่ที่นั่นเลย ฉันคิดว่าอาหารไทยมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะอาหารที่กินแบบท้องถิ่นการได้สัมผัสกับธรรมชาติในขณะที่กินอาหาร คงทำให้มันอร่อยขึ้นมากมายการได้กินกลางทุ่งนารับลมเย็นๆคงเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากร้านหรูๆในเมือง ฉันชอบที่คุณเน้นว่าอาหารไม่ได้อยู่แค่รสชาติแต่มันคือประสบการณ์ทั้งหมด ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นคนที่ชอบลองอาหารใหม่ๆและซอยจุดูน่าสนใจมากครับ ที่เม็กซิโกเองก็มีอาหารที่ใช้เนื้อดิบเช่นกันแต่การที่เนื้อดิบมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเผ็ดๆแบบนี้มันคงเพิ่มรสชาติให้ดียิ่งขึ้นไปอีก การได้นั่งกินอาหารกลางทุ่งนาและสัมผัสกับบรรยากาศแบบนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้อาหารอร่อยขึ้นจริงๆ ผมหวังว่าจะได้ไปลองในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นถัดมา อ่านแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองได้ไปนั่งกินกลางทุ่งนาเลยค่ะ ที่ฝรั่งเศสเราก็มีอาหารท้องถิ่นที่เป็นเนื้อดิบแต่ดูเหมือนซอยจุจะมีความแตกต่างที่น่าสนใจมากๆ การได้กินอาหารในบรรยากาศธรรมชาติคงทำให้ทุกคำที่กินเข้าไปมีความพิเศษขึ้นอีกหลายเท่า ฉันชอบที่คุณพูดถึงความสำคัญของบรรยากาศในการกินอาหาร เพราะมันทำให้รสชาติของอาหารมีความหมายมากยิ่งขึ้น ความคิดเห็นถัดมา น่าสนใจมากครับ ที่อิตาลีเราก็มีอาหารที่เกี่ยวกับเนื้อดิบเช่นคาพอโชแต่น้ำจิ้มของซอยจุที่เต็มไปด้วยรสเผ็ดและสมุนไพรดูน่าสนใจมากผมชอบอาหารที่มีรสชาติแปลกใหม่ และนี่ก็เป็นเมนูที่ต้องลองแน่นอน การได้กินในบรรยากาศแบบนั้นคงจะเพิ่มความสนุกและความอร่อยได้อีกหลายเท่า ความคิดเห็นถัดมา ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าเนื้อดิบจะมีความอร่อยขนาดนี้จนกระทั่งได้อ่านเรื่องของคุณมันดูน่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะการได้จิ้มเนื้อดิบกับน้ำจิ้มที่รสชาติจัดจ้าน การกินกลางทุ่งนาเพิ่มบรรยากาศและทำให้การกินอาหารเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป ผมเองก็อยากลองไปสัมผัสแบบนั้นบ้างหากมีโอกาสไปเที่ยวไทย ความคิดเห็นถัดมา ที่ญี่ปุ่นก็มีอาหารที่เกี่ยวข้องกับเนื้อดิบเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าเมนูซอยจุจะมีความพิเศษตรงน้ำจิ้มที่รสจัดและมีส่วนผสมของพริกและสมุนไพร แถมยังได้กินในบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจแบบนี้ด้วยผมชอบอาหารที่มีรสชาติเข้มข้นและเผ็ดๆเลยคิดว่าเมนูนี้คงเป็นสิ่งที่ผมต้องลองแน่นอนเมื่อได้ไปไทย ความคิดเห็นถัดมา อาหารที่กินในธรรมชาตินี่มันช่างพิเศษจริงๆ ที่สเปนเองก็มีการกินอาหารพื้นเมืองในบรรยากาศธรรมชาติเช่นกันการได้นั่งท่ามกลางทุ่งนากินซอยจุ คงทำให้ประสบการณ์นั้นเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่สามารถหาได้จากร้านอาหารทั่วไปเลย อ่านแล้วอยากไปลองบ้างแล้ว ความคิดเห็นถัดมา ซอยจุดูเป็นอาหารที่มีเสน่ห์มากๆ ผมเป็นคนที่ชอบเดินทางและชอบลองอาหารใหม่ๆ และดูเหมือนว่าเมนูนี้จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องลองให้ได้ การได้สัมผัสกับธรรมชาติและลมเย็นๆขณะกินอาหารคงทำให้รสชาติของมันอร่อยขึ้นไปอีก ผมต้องลองซอยจุสักครั้งแน่นอนถ้ามีโอกาสไปไทย ความคิดเห็นถัดมา จริงๆ แล้วผมไม่เคยคิดว่าอาหารท้องถิ่นจะมีผลต่อความรู้สึกในการกินขนาดนี้จนกระทั่งได้อ่านเรื่องนี้การได้นั่งท่ามกลางธรรมชาติและได้กินอาหารที่สดใหม่และอร่อย คงทำให้ประสบการณ์นั้นพิเศษมากขึ้นจริงๆ ผมก็เคยมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกันในประเทศอื่นๆ และมันก็ทำให้รู้ว่าอาหารไม่ใช่แค่รสชาติแต่เป็นประสบการณ์ที่เราจะไม่มีวันลืม